Oh, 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 oh. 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 Say you want to, I can bring you to the moon. You'll come to watch me dancing just for you. 깊은 바다 속에서 널 데리러 왔어. 어째 나는 잊어버려 우린 함께할 네 모습.
สวัสดีครับ วันนี้พามาชมบ้านสั่งสร้างนะครับ ขนาดที่ดิน 55 ตารางวา แปลงที่ว่างอยู่นะครับ หน้ากว้างประมาณ 12 เมตร ลึก 18 เมตรนะครับ ก็คือแปลงนี้เลยนะครับ หน้ากว้างนะครับ 12 เมตร โดยประมาณนะครับ ด้านลึก 18 เมตรครับผม สามารถสร้างบ้านได้ 1 หลังนะครับ ราคาพิเศษในเขตอำเภอเมือง 2.59 ล้านนะครับ จองภายในสิ้นเดือนกรกฎาคมนี้นะครับ ก็จะเป็นแบบบ้านลักษณะแบบบ้านก็คือแบบนี้นะครับ 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะครับ มีที่จอดรถให้นะครับ มีห้องครัวนอกบ้านให้นะครับ ทรงปั้นหยาเนาะครับ 2.59 ล้าน ถ้าเกิดว่าลูกค้าสนใจเป็นทรงหมาแหงนนะครับ หลังคาเมทัลชีทก็ต่อรองราคาได้เลยนะครับ ไม่มีปัญหานะครับ